เรื่องราวของพระโย พระหนุ่มที่มีวิชาอาคมแก่กล้า แต่เมื่อวันหนึ่งที่เขาทำผิดศีลธรรมด้วยความตั้งใจ จึงทำให้ชีวิตของเขาค่อยๆเจอกับเรื่องราวสยองขวัญขึ้นเรื่อยๆ
จะรักใครฉันไม่รู้ฉันฟังถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะเป็นเด็กดี
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์เรื่องขลังแปดในตอนผีพระธุดงค์สุสานหุ่นร้างอาถรรพ์เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมผ่านทาง YouTube ช่อง แปดสิบเก้า Group Official หรือลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่ชายหนุ่มคนหนึ่งที่เขาเป็นเด็กวัด เขานั้นมีชื่อว่าโย โย เขาเป็นคนที่คอยทำความสะอาดวัด แต่วันหนึ่งเขาได้ไปขอหลวงพ่อเพื่อบวช เพราะว่าต้องการศึกษาธรรมะ และก็ต้องการจะเรียนรู้วิชาอาคมที่ตัวของหลวงพ่อนั้นมีอยู่ด้วย ซึ่งหลวงพ่อก็ยอมบวชให้กับโย โดยที่ให้โยนั้นรับปากว่า ถ้าวันหนึ่งที่เรียนวิชาอาคมจากเขาไปแล้ว โยต้องเป็นคนดี และต้องใช้วิชาอาคมพวกนั้นไว้ปกป้องคนอื่น ไม่ได้ใช้ในทางที่ไม่ดี ซึ่งโยนั้นก็รับปาก จนวันหนึ่งโยก็ได้บวชเป็นพระ จนถูกเรียกว่าพระโย หลังจากที่เขาบวชเสร็จเรียบร้อย โยก็ได้เริ่มเรียนวิชาจากหลวงพ่อ ซึ่งหลวงพ่อนั้นก็ยินดีที่จะสอนให้ แต่ยังยืนยันคำเดิมว่าโยนั้นจะต้องรักษาศีลธรรมและไม่ทำผิด เพราะมันอาจจะมีผลต่อชีวิตของโย ซึ่งพระโยนั้นก็รับปาก หลังจากนั้นโยก็ได้เรียนวิชาความรู้มาจากหลวงพ่อ ซึ่งเขาก็กลายเป็นคนมีอาคม และมีวิชาเกี่ยวกับด้านอาคมและไสยศาสตร์ ซึ่งตัวของโยนั้นก็เริ่มศึกษาด้วยตัวเองมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นเจ็ดปีผ่านไป พระโยก็กลายเป็นคนที่มีวิชาอาคมแก่กล้ามากกว่าเดิม ในคืนนั้น พระโยได้ไปหาหลวงพี่ที่เก่งการเรื่องการสักยันต์ ตัวของพระโยนั้นเขาต้องการให้หลวงพี่สักยันต์ลงอาคมให้กับเขา ซึ่งแม้ว่าหลวงพี่จะไม่ค่อยเห็นด้วยที่พระโยนั้นมาดึกๆแบบนี้ แต่พระโยก็บอกว่าเขาได้ยินว่าหลวงพี่เก่งเรื่องการสักยันต์และมีวิชาอาคมด้วย เขาจึงอยากให้หลวงพี่นั้นสักยันต์ให้กับพระโย ซึ่งหลวงพี่ก็ยินยอมสักให้กับพระโย แต่ให้พระโยนั้นรับปากว่าถ้าได้วิชาและได้รอยสักนี้ไปแล้ว ก็ให้พระโยนั้นทำแต่ความดีไม่เอาไปทำร้ายคนอื่น แต่จะเอาไปช่วยเหลือคนอื่น และญาติโยมเท่านั้น ซึ่งพระโยก็รับปากไป หลังจากนั้นหลวงพี่เมื่อเริ่มสักให้กับพระโย แต่หลวงพี่ก็ไม่สามารถแทงเข้าเนื้อของพระโยได้ เหมือนพระโยนั้นมีคาถาอยู่ยงคงกระพัน พระโยเขาจะบอกหลวงพี่ว่างั้นแป๊บหนึ่งครับ และพระโยก็ท่องมนต์คาถาจนหลวงพี่นั้นสามารถสักยันต์เข้าที่หลังของพระโยได้ หลังจากที่พระโยนั้นได้ของขลังมาเสร็จเรียบร้อยครบทุกอย่าง ทั้งพระคาถาอาคมและรอยสัก พระโยจึงเดินทางมาหาหลวงพ่อแล้วก็บอกว่าเขาจะขอออกไปธุดงค์ด้านนอก เพื่อต้องการทำจิตใจให้สงบ หลวงพ่อจึงบอกไปว่า สงบเนี่ยมันอยู่ที่ใจ อยู่ที่ไหนเราก็สงบได้ แต่ถ้าพระโยต้องการจะไปจริงๆ เราก็ไม่ห้าม ซึ่งพระโยก็ขอตัวลา หลังจากนั้นพระโยก็เดินทางออกไปจากวัดเพื่อไปธุดงค์ในป่า ซึ่งป่าที่พระโยนั้นได้เดินเข้ามา เป็นป่าที่อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านหนึ่ง และในนั้นมันเป็นป่าที่มีดวงวิญญาณมากมายอยู่เต็มไปหมด พระโยเข้ามาวันแรก เขาก็ได้สัมผัสถึงวิญญาณ และในคืนนั้นเอง ก็มีดวงวิญญาณหญิงสาวมาปรากฏตัวขึ้น เธอเป็นดวงวิญญาณนางไม้ที่ต้องการให้พระโยนั้นออกไปจากที่นี่ มันไม่ใช่ที่ของพระโย แต่มันเป็นที่ของเธอ พระโยจึงบอกว่าต่างคนต่างอยู่ เราอยู่ส่วนของเรา เราไม่ได้จะมาทำร้ายใคร แค่เพียงต้องการจะบำเพ็ญภาวนาเท่านั้น แต่ดวงวิญญาณนั้นไม่สนใจ และก็ขับไล่พระโย บอกว่าให้ออกไปจากที่นี่ พระโยจึงขู่ไปว่าถ้าเราบอกดีๆแล้วไม่ฟัง เขาอาจจะต้องใช้คาถาอาคมที่เขามีนั้น ขับไล่ดวงวิญญาณนั้นออกไป จนดวงวิญญาณนั้นค่อยๆหายไปเอง เช้าวันต่อมาก็มีชาวบ้านที่รู้ว่าพระโยเข้ามาธุดงค์ในป่าแห่งนี้ พวกเขาค่อยๆนำพวกข้าวและอาหารมาถวายให้กับพระโย ซึ่งมีหญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่ารัตนา เธอก็ถามพระโยไปว่าทำไมถึงมาที่นี่ ไม่ค่อยมีใครกล้ามาธุดงค์แถวนี้หรอก เพราะว่าป่านี่นะมันเฮี้ยนมากๆ พระโยจึงถามไปว่าป่านี้มันเป็นยังไงหรอ ผู้ชายคนหนึ่งจึงบอกว่าป่าแถวนี้มันมีดวงวิญญาณอยู่มากมาย แล้วก็ค่อนข้างเฮี้ยน ไม่มีใครกล้าเข้ามาแถวนี้หรอกครับ พระโยเดินทางเข้าไปในหมู่บ้านจะดีกว่า อยู่ตรงนี้มันอันตราย แต่พระโยนั้นก็ไม่สนใจ และเขาก็ยืนยันที่จะอยู่ที่นี่ รัตนาจึงบอกกับพระโยไปว่า ถ้าพระโยจะยังอยู่ เธอและชาวบ้านก็จะนำพวกข้าวและอาหารมาถวายพระโยอีก ซึ่งพระโยก็ให้พรพวกเธอไป หลังจากนั้นพวกชาวบ้านก็จากไปจากตรงนี้ แต่ดูเหมือนว่าหญิงสาวที่มีชื่อว่ารัตนานี่ เธอจะแอบปลื้มในรูปร่างของพระโย หลังจากที่เธอเดินจากไป เธอหันกลับมามองพระโย เหมือนว่าเธอนั้นจะชอบพระโยเข้าให้แล้ว ในคืนนั้น พระโยได้เจอดวงวิญญาณของนางไม้คนเดิมที่มาปรากฏตัวให้พระโยเห็น ซึ่งพระโยก็ได้มาคุยกับดวงวิญญาณของนางไม้ และบอกว่าเขาต้องการให้ดวงวิญญาณของนางไม้นั้นไปอยู่กับเขา พระโยเหมือนต้องการจะเลี้ยงนางไม้คล้ายๆกับเลี้ยงกุมารทอง แต่ดวงวิญญาณนางไม้เธอบอกว่าเธอไม่ไป มันไม่ใช่หน้าที่ที่เธอจะต้องไปอยู่กับพระ แต่พระโยก็บอกว่าเราเห็นบุญบารมีในตัวของท่าน และอยากให้ท่านไปอยู่กับเรา ซึ่งตัวของนางไม้นั้นก็ไม่ยินยอม พระโยจึงบอกว่าถ้าไม่ไปกับเราดีๆ เราจำเป็นต้องใช้คาถาของเราเพื่อจัดการกับเจ้า ดวงวิญญาณนางไม้ไม่สนใจในสิ่งที่พระโยนั้นเสนอให้ เพราะว่าเธอนั้นมีศาลของเธอที่ชาวบ้านมาตั้งให้ที่นี่ ซึ่งตัวของเธอนั้นมีชื่อว่าแม่สมบัติ เป็นดวงวิญญาณที่ปกปักรักษาป่าแห่งนี้มานานแล้ว หลังจากนั้นที่พระโย เขาไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ เขาจึงมานั่งทำพิธีเพื่อจัดการกับดวงวิญญาณของแม่สมบัติ จนทำให้เธอนั้นกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด และพาโยก็สะกดวิญญาณของแม่สมบัติเอาไว้ เพื่อมาเป็นผีที่เอาไว้เลี้ยงเพื่อใช้งานและในคืนนั้นเอง จู่ๆรัตนาก็ได้มาหาพระโยที่กระท่อมกลางป่า เธอมาบอกกับพระโยว่า เธอนั้นมีอาการร้อนรนไปตามตัว อยากให้พระโยนั้นช่วยหน่อย พระโยก็บอกว่ามันไม่เหมาะสม แต่เธอก็เปิดแผลของเธอให้พระโยดูแล้วบอกว่า เธอคันและก็แสบร้อนไปตามตัวหมดแล้ว พระโยที่เห็นว่าญาติโยมนั้นกำลังทุกข์ เขาจึงเรียกรัตนาเข้าไปในกระท่อม เพราะว่าพระโยนั้นมีสมุนไพรบางอย่างที่สามารถรักษาอาการนี้ได้ ตัวของรัตนาเธอค่อยๆเปิดเสื้อผ้าของเธอให้พระโยดู ซึ่งเหมือนว่ารัตนานั้นเธออ่อยพระโย ซึ่งเหมือนว่าพระโยก็หลงไหลในความสวยของรัตนาเช่นเดียวกัน พระโยจึงหยิบยานั้นให้กับรัตนา แล้วก็ปลุกเสก แล้วก็ยื่นมันให้กับเธอ แต่รัตนานั้นกลับจับมือของพระโย แล้วก็เอาสมุนไพรนั่นไปตรงจุดที่เธอนั้นบอกว่าคัน ซึ่งพระโยก็บอกว่าโยมอย่าทำแบบนี้เลย แต่แล้วหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ทำการสบายเฮกันอย่างเมามัน และเมื่อเสร็จกิจพระโยก็เอาเงินให้กับรัตนาไปจำนวนหนึ่ง และเรื่องราวก็ตัดมาสามเดือนต่อมา ซึ่งรัตนาเธอได้มาหาพระโยแล้วก็บอกว่าณตอนนี้เธอกำลังตั้งท้องอยู่ ซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร พระโยจึงบอกให้เธอรอแป๊บหนึ่ง และพระโยก็มาบอกกับรัตนาว่าเรื่องนี้ห้ามบอกคนอื่นเด็ดขาด แล้วก็ให้รัตนากินสมุนไพรที่เขาให้ไป ซึ่งรัตนาก็ยินยอม เพราะเธอก็ไม่อยากให้เรื่องนี้รู้ถึงหูชาวบ้านเช่นเดียวกัน ทุกคนอาจจะไม่ยอมรับ รัตนาเข้ามาในป่า และเธอก็เปิดสมุนไพรนั่นต้มลงบนหม้อ และเธอก็ตักมันกิน แต่จู่ๆรัตนาก็มีอาการร้อนรนไปตามตัวตามท้องของเธอ และเธอก็เจ็บปวดเป็นอย่างมาก เธอปวดท้อง แล้วก็รีบกลับไปหาพระโย และพยายามขอร้องให้พระโยนั้นช่วย แต่พระโยที่เปิดประตูกระท่อมออกมา และก็ได้เห็นรัตนากำลังร้องขอความช่วยเหลืออยู่ แต่พระโยก็เลือกที่จะไม่ช่วย และเขาก็ปล่อยให้รัตนาค่อยๆหมดลมหายใจไปต่อหน้าต่อตา ซึ่งพระโยก็ขอโทษรัตนาและบอกว่านี่มันเป็นทางเดียวที่จะทำให้เขาและรัตนาไม่ต้องเดือดร้อน พระโยได้ลากร่างของรัตนาเข้าไปซ่อนในป่า ในขณะที่พระโยกำลังขุดดินอยู่นั้นเขาก็ได้ยินเสียงดวงวิญญาณในป่านี่มาตะโกนหลอกหลอนพระโย รวมถึงดวงวิญญาณของรัตนาด้วย เสียงมันปะปนกันไป ทั้งเสียงวิญญาณของนางไม้ เสียงวิญญาณของผีที่อยู่ในป่าแห่งนี้ ทั้งผู้ชายและผู้หญิง รวมถึงเสียงของรัตนาที่ถามกับพระโยว่าฆ่าเราทำไม แต่พระโยก็บอกว่าเรารู้ว่าโยมเป็นใคร เราไม่กลัวหรอก หลังจากนั้นพระโยที่ทำจนเสร็จเรียบร้อย เขาก็กลับไปจำวัด ซึ่งขณะที่พระโยกำลังหลับอยู่ เขาก็ฝันถึงดวงวิญญาณพวกนั้นที่ยังคงมาหลอกหลอนพระโย พระโยเขาจึงยกมือพนมขึ้น และก็สวดพระคาถา จนทำให้ดวงวิญญาณพวกนั้นค่อยๆหายไป แต่นั่นมันก็ไม่เป็นผล พอเช้าวันต่อมา ชาวบ้านที่เข้ามาหาของป่าก็ได้เจอพระโยที่นอนอยู่กลางป่า และเมื่อพวกเขามาพยายามปลุกพระโย ก็พบว่าณตอนนี้พระโยกลายเป็นคนเสียสติจากที่ถูกดวงวิญญาณพวกนั้นหลอกหลอนเข้าและเขาก็วิ่งหนีชาวบ้านพวกนี้เข้าไปในป่าหลังจากนั้นชาวบ้านก็พบว่าพระโยกลายเป็นคนบ้าที่จำอะไรไม่ได้และยังคงวนเวียนอยู่ในป่าแห่งนี้และเรื่องราวขลังแปดในตอนผีพระธุดงค์สุสานหุ่นร้างอาถรรพ์ก็ได้จบลงซึ่งเรื่องนี้นะครับผมพล็อตผมว่ามันก็คล้ายๆกับเรื่องเปรตอาปัตนะครับจากพระเนี่ยที่มีอาคมแล้วก็ทำผิดศีลธรรมอะไรอย่างนี้นะครับสุดท้ายเขาก็ต้องเจอเวรกรรมเนี่ยเล่นงานจนสติเนี่ยหลุดไปเลยในตอนจบนะครับซึ่งพระโยเนี่ยก็เป็นแบบนั้นเขามีทั้งวิชาอาคมที่แก่กล้าก็จริงแต่ว่าเขาเนี่ยทำผิดศีลธรรมทั้งไปยุ่งกับผู้หญิงและยังไปยุ่งกับพวกผีเอามาเป็นบริวารอีกด้วยซึ่งมันไม่ใช่กิจของสงฆ์นะครับจนสุดท้ายเหมือนของเข้าตัวนะฮะแล้วก็ถูกพวกดวงวิญญาณในป่าเนี่ยหลอกหลอนก็เลยหลุดไปเลยกลายเป็นคนบ้าในที่สุดนะครับพวกคุณแหละครับผมมีความคิดเห็นอย่างไรกับซีรีส์ตอนนี้ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
เธอรักใครฉันไม่รู้ฉันฝันถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะ